ดูที่ถูกไหม
โอ้ย
ใช่ครับ
ใช่
ไม่นะไม่มีนะ
นี่ ถูกกว่าโปรตุ๊กอีก
อุ้ย
โปรคนนี้ถูกกว่าโปรตุ๊กอีก
ไงครับ โอเค แล้วไงต่อนะครับโอ
เอาลืม
ลืมเหรอครับโปโปลืมเหรอ
โปรลืมได้ไงอ่ะ
โปยังไงเลยโปครับ
อ้าวงงลืม เฮ้ย
อ๋อโอเค
สอนพ่อพ่ออีกแป๊บอะไรวะ
อ๋อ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 ขึ้นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้อ่าขึ้นไปขึ้น
โปรลืม แล้วไงต่อ
อย่างนี้เหรอครับโป
อ๋อ ได้ไหมได้ไหมครับอย่างนี้ได้ไหม
ได้ไหมขาขาถูกไหมขาถูกไหม เออ
อย่างนี้นะครับโป
ถูกไหมครับโป
ถูกแล้วนะครับ
อ่าอ่า
โปทำอย่างนี้ป่ะโปอ่ะ
อ่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะที่สอนไปเป็นยังไง มาที่หนูไม่ยืนดูด้วยลูก
เดี๋ยวทำแบบโปให้ดูไหมโป
ได้ค่ะ
ได้ไหมโปพีโปพีทำแบบนี้
ดูที่ถูกไหม
โอ้ยโปดีทำอย่างนี้
โปพีทำอย่างนี้
เออใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่นะไม่มีแล้วบอกคนนั้นไม่อยู่แล้วบอกเขา บอกเขาพ่อไม่มี
ไหนให้พ่อพ่อให้พ่อพ่อทำใหม่อ่ะอ่ะจริงๆไหนพวกพี่ทำไงเห็นเห็นเห็นประจำอ่ะ
โปพีทำนี้แล้วเปล่าที่พอเห็น
ระวังนะอย่าอย่าเหยียบขึ้นไปนะโดนพ่อนะ ไม่ตอนจบอ่ะพี่ทำไง
ตอนจบยังไงนะโป
พี่ขึ้นไปเลยขึ้นไป
ขึ้นไปอย่างนี้
แล้วก็ลงไป
เออ
ปึ๊บแล้วก็เป็นนั้นเตะ
ขาขา
เออ ขา
เราต้องหมุนเปล่า
ขาไม่ดี นี่แหละ
โอเค เอางี้เลยนะ
ถ้าไม่จับรองเท้ามาสองทีแล้วนะ
จับรองเท้ามาสองรอบแล้วนะ
โป โปแล้วไม่จับรองเท้ามาสองที
น้องพีสอนเก่งที่สุด
ดูสิลูกศิษย์เป็นยังไงลูกดูก่อนเร็ว โอ้
ทำไมไม่จบเหมือนโปรพีเลยเนี่ยโปรพีจบไง
เอา โอ้ยหยุด
โปรพีจบเงี้ย
เหมือนโปพี
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่
่
เพราะว่าแกล้งน้องพี่
เออ
แล้วพี่ทำอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่มีแล้ว
ไม่ได้ทำซะหน่อยเออถ่ายหน้าสติเขาบอกว่าทำหรือเปล่า
ถามเปล่า
ไม่ได้ท
ไม่ได้ทำน้องพี่ทำไงอ่ะน้องพี่เอาเหล็กไปตีให้ดู น้องพี่ทำไง อ่ะน้องพี่ทำไงอ่ะนี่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 
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพี่
อ่ะเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูก่อน
พี่โชว์หน่อย
เดี๋ยวอ่ะโชว์ยืน set up ดีๆนะ
ขอดูขอดูหน่อย
ไป นี่ ไหนขาอยู่ไงอ่าบอกเขาว่ายังไงอย่างนี้ใช่ไหม
โอ
อ่าขอขอ้อีกลูกหนึ่งได้ไหมครับ
ลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง พี่ที
ไหนพ่อพ่อยืนอย่างนี้เปล่าเนี่ย คืออย่างนี้ อ่าโบพียืนไง
โอพีต้องต้องย่อเข่าเปล่าครับเมื่อกี้ผมเหมือนดูดูว่า
อ่า
ต้องย่อนิดนึงหรือเปล่า
อ่าลองจุดใหม่ ย้อนนิดนึงเปล่า
ก้นไม้ข้างหลังหน่อยนึงหรือเปล่า
อ่าลองดูลองดู
หลังตรงเปล่า
ต้องย่อเข่าเปล่า
ย่อละมั้ง
ใช่เหรอเออหลังยังไงหลังตึงเปล่า ไป speed ของลูก speed ขาอยู่ไง
โอ้ โอ้ขาเปิดอ่ะ
โอ้ โหอยู่แต่นิ่งเลยนะกลัว กลัวหมุนตัว
สวยเลย
โอดีมากเลยอ่ะเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยอ่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทีมาตีด้วยนะลูก
อ่ะพี่ดีมาครับ
โอดูพ่อดิพ่อทำถูกไหม
อ่ะยืนดูเร็ว
ที่น้องพีมองดู พี่น้องพีเก่งมาก
พี่มองลูกไว้
โอ้ย
ตัดเส้น
ก็ไปรู้กันเลยสิ
ๆอ
โอ้โหถูกไหมื
ม
ว่า
ขา
ขา
ขาเป็นไง
เนี่ย
ดี
ขาไม่ตรงเลยเนี่ย
ไม่ตรง ไม่ตรงเลยนะ
บางทีพ่อพ่อทำแบบนี้
ทำไม
ไม่เคย
เออ เออ
ถูกไหม ไม่ถูก
บางทีพ่อพ่อทำแบบนี้พ่อพ่อไปก่อนมันมีจะทำให้พ่อดูบางทีพ่อพ่อเคยทำแบบนี้แล้วก็มา
อ่ะ
เก่งมาก
มีด้วย
อ่ะ
พี่ทีเนี่ยพอพี่ทีปล่อยไปตรงเส้นแล้วพี่ทีตีตรงแล้ว
นะ
แต่พี่ทีต้องส่ง
อะไร
อ๋อมียกอย่างนี้ใช่ไหมลูก
สรุปมันยกได้เรือมันไม่ถูก
อ๋อโอเคโอเคอ่ะจำไว้นะพ่อพ่อ
เป๊ะ
ได้ไปเจอมาเร็วลูกหมดลูก
แต่พ่อพ่อต้องซ้อมบ่อยๆไม่งั้นก็ไม่เก่ง
สอนทุกวันเลยเหมือนตาม
เหมือนใครนะ
ต้องทุกวันเลย
โอ้วิธีตีสวย
เฮ้ย ไม้
โปรคนนี้ดุอ่ะ ดุกว่าโปรตุ๊กอีก
อุ้ย
โปรคนนี้ดุกว่าโปรตุ๊กอีก
ทำไมไปอยู่ตรงนู้นนะลูก
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะพิธีขอ
พี่ทีไป speed เลยนะ ลูกสามเมตรดีมองลูกสามเมตรที่สูง
ไม้
speed แรงๆลองยืนทำไมเอาใหม่ เดี๋ยวบวก
ถูกค่ะพอ
ลูกศิษย์ร้องไห้แล้ว ลูกศิษย์ร้องไห้แล้ว สอนยังไงให้ลูกศิษย์ร้องไห้อ่ะ
ยังไงเนี่ย ลูกศิษย์ฟังไหมเนี่ย
ลูกศิษย์เสียใจแล้ว
ฮะ
ลูกเดี๋ยวเพิ่งหันหลังไม่ได้เลยไปก่อนก็ร้อง
มันไม่ทำให้พอ
คว่ำหน่อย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 ครับ
อ่ะพี่ อะไรนะ
อาจจะหลัง